สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปอร่อยกันนะครับที่ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับที่ห้องอาหารจตุจักรคาเฟ่นะครับซึ่งที่นี่นะครับก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์วันนี้ผมมาทานเป็นแบบเป็น Sunday Brunch นะครับซึ่งปกติเขาก็จะมีมื้อเย็นด้วยนะครับก็คือเป็นซีฟู้ด on ice นะครับแล้วก็เป็นอาหารนานาชาติ ซึ่งที่เนี่ยมีความโดดเด่นก็คือตรงพวกซีฟู้ดเขานะครับก็มีทั้งกั้งแล้วก็ปูอลาสก้าด้วยนะครับรวมถึง พวกปูม้าต่างๆนะครับ อันนี้คือพวกปูต่างๆเนี่ยก็มีปูม้าแล้วก็ปูอลาสก้าซึ่งอันนี้เป็นที่โดดเด่นเลยนะครับในมื้อนี้แล้วก็ยังมีพวกกุ้งเผาแล้วก็กุ้งนึ่ง ซึ่งกุ้งเนี่ยเป็นกุ้งแม่น้ำตัวค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็พวกอาหารทะเลต่างๆเนี่ยสดมากๆ รวมถึงมี station อาหารต่างๆ เรียกว่าเป็นนานาชาติเลยก็มีทั้งไทยจีน ญี่ปุ่น แล้วก็อินเดียด้วยเนาะ ขนมหวานอะไรต่างๆนะครับ มีครบเลย อันนี้เรามาดูลายอาหารญี่ปุ่นกัน อาหารญี่ปุ่นเนี่ยก็มา ทั้งซาซิมิซูชิต่างๆ ซึ่งถ้าเราอยากจะทานเป็นพวกซูชิหน้าแซลมอนหน้าปลาทูน่าต่างๆเนี่ยสามารถสั่งโดยตรงกับเชฟได้เลยเชฟก็จะปั้นให้สดๆ ใหม่ๆเลยนะครับ ส่วนที่เขาทำเตรียมไว้เนี่ยก็จะมีแค่เป็นแซลมอน burn ไฟกับแคลิฟอร์เนียมากิเท่านั้น แต่ส่วนอย่างอื่นที่เห็นอยู่เนี่ยเราสามารถสั่งได้หมดเลยจะทานเป็นซาซิมิปลาประเภทไหนอะไรเงี้ยปูองปูอัดไข่หวานอะไรเงี้ย request กับเชฟได้เลยรวมถึงอย่างที่ผมบอกไปพวกซูชิต่างๆเขาปั้นให้สดๆเลยตัวข้าวและตัวปลาเนี่ยดีมากๆเลยโดยเฉพาะตัวปลาเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วข้าวเนี่ยก็ปั้นมาขนาดคำพอดีแล้วก็ตัวข้าวเกาะติดกันดีแล้วก็รสชาติดีด้วยนะครับไม่เปรี้ยวไม่เค็มรสชาติดีจริงๆนะครับเขาปรุงมา แล้วก็ที่โดดเด่นอีกอันนึงก็คือเป็นหอยนางรมสด ซึ่งหอยนางรมสดเนี่ยไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะแล้วก็มีความสดมากๆเลยไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับทำความสะอาดล้างมาอย่างดี แล้วก็มีพวกน้ำจิ้มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกเผากระถินหรือว่าหอมเจียวเนี่ยก็มีหมดเลย ถ้าเกิดอยากให้ทานเป็นแบบยำก็ได้สามารถ request กับเชฟได้เลย เดี๋ยวเชฟก็จะทำเป็นยำให้ ซึ่งยำเนี่ยจะออกไปคล้ายๆพร่าคือใส่น้ำพริกเผาด้วยรสชาติก็ แซ่บนัวๆดีเนาะ แล้วก็ยังมีสลัดเป็นพวกซีซ่าสลัด แล้วก็มีข้าวหน้าด้งที่เป็นปลาแซลมอน แล้วก็ใส่อิคุระคือใส่ไข่ปลาแซลมอนด้วยนะ เราก็สามารถเลือกได้ แล้วก็ยังมี station พวก ชีสพวกปลาแซลมอนรมควัน พวก Parma ham เปปเปอโรนี่อะไรเงี้ยก็ยังมีนะ ใครอยากจะทานแบบไหนก็สามารถเลือกทานได้ คือที่เนี่ยอาหารค่อนข้างหลากหลาย แล้วที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงแค่พันกว่าบาทเท่านั้นนะ เป็นพันต้นๆด้วย แล้วก็รวมเครื่องดื่มพวก soft drink แล้วไม่ว่าจะเป็นโค้ก ชเวป สิงห์ยูสุอะไรเนี่ยมีครบเลยชากาแฟน้ำเปล่า ซึ่งอันนี้ผมซื้อผ่านทางกรีฮับนะครับในราคาที่พันกว่าบาทต้นๆเท่านั้นเอง ซึ่งเรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยถ้าเกิดมาทานที่นี่ อันนี้พวกรายอาหารต่างๆนี่ให้ดูนะ เป็นพวกที่ผมบอกไปนะ ทานพวก cheese board อะไรต่างๆ แต่ชีสที่นี่ก็จะมีแค่ 2 ตัวนะ น่าจะเป็นพวกมอสซาเรลล่ากับอีกตัวนึงผมไม่รู้ชื่อว่าชื่ออะไรนะ นั่นก็คือจะมีชีสอยู่ 2 แบบให้เราเลือก แต่จะไม่มีพวก blue cheese พวกอะไรที่เป็นชีสแข็งๆ พวกนั้นจะไม่มีนะ จะมีแต่เป็นพวกชีสนิ่มๆเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นพวก Parma ham ต่างๆ แล้วก็เปปเปอโรนี่ซึ่งตอนนี้ที่มาตัดเนี่ยก็คือมาถ่ายให้ดูเนี่ย ก็คือคนตักพร่องไปเยอะแล้วแต่สักพักเขาก็มาเติมครับ และที่นี่ก็ยังมีอาหารอินเดียด้วย ซึ่งอาหารอินเดียที่นี่อร่อยนะ มีทั้งนานแล้วก็เป็นแป้งโรตีแบบกรอบด้วย ส่วนแกงก็จะมีหลายแกงเลยนะ มีทั้งแกงปลา แกงไก่เนย chicken butter หรือว่า แกงถั่ว ก็มีนะครับ ซึ่งรสชาติเนี่ยดีมากๆเลยใช้ได้เลยล่ะ ก็คือกลิ่นเครื่องเทศก็ไม่ได้แรงเกินไป ซึ่งคนไทยอย่างเราเนี่ยสามารถทานได้ แล้วรสชาติเนี่ยก็คือแบบดั้งเดิมแท้ๆเลยก็ใส่อย่างไก่ butter เนี่ยก็มีรสชาติของโยเกิร์ตรสชาติของอะไรเนี่ยเข้มข้นมากๆ อันนี้เป็นข้าวหมกกุ้งนะ อันนี้รสชาติใช้ได้ตัวข้าวก็ไม่แข็งจนเกินไปหุงมาได้กำลังดี แล้วก็ไม่แฉะนี่เป็นแกงไก่ butter นะครับ chicken butter นั่นเองแกงไก่ใส่เนย ซึ่งก็เป็นแบบสไตล์อินเดียแท้ๆเลย เข้มข้นมากๆครับ ทานคู่กับโรตีหรือว่านานเนี่ยอร่อยมากๆเลย อันนี้เป็น station พาสต้าซึ่งพาสต้าก็มีทั้งซอสมะเขือเทศและแบบคาโบนาร่าซึ่งสามารถเลือกเส้นแบบต่างๆ แล้วก็ให้เชฟเขาปรุงให้สดๆทำใหม่ๆเลยนะ ส่วนนี้เป็นพวกบาร์บีคิวต่างๆ มีซี่โครงหมูบาร์บีคิวรวมถึงเนื้ออบด้วย ซึ่งเนื้ออบเนี่ยก็จะทานคู่กับมันบด ซึ่งมันบดที่นี่ก็รสชาติใช้ได้ แล้วก็มีซอสแบบต่างๆ ให้เราเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมัสตาร์ดซอสมะเขือเทศซอสอะไรเนี่ยมีหมดเลยนะ พวกผัก ที่ย่างมาก็สามารถตักไปทำเป็นเครื่องเคียงได้นะ กับเนื้ออบเนื้ออบเนี่ยดีมากๆ ส่วนนี้เป็นปลาแซลมอนอบสมุนไพรนะครับ ใส่พวกโรสแมรี่ต่างๆ ซึ่งกลิ่นสมุนไพรก็หอมดี ตัวปลาเนี่ยไม่มีความคาวเลย เนื้อก็นุ่มอร่อยใช้ได้เลยครับ อันนี้เป็น fish and chips นะก็สไตล์แบบอังกฤษนะครับ จิ้มกับ tartar sauce ก็คือเป็นปลาชุบแป้งทอดจิ้มกับ tartar sauce จะทานคู่กับ มันทอดหรืออะไรงี้ก็ได้ก็จะมีเป็นมันทอดก็คือก็จะเป็นมันม่วงกับ มันเทศ แล้วเมื่อกี้คือเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวซึ่งซี่โครงหมูบาร์บีคิวบอกเลยว่าอร่อยเลยนะ เพราะว่านุ่มแล้วก็ ไม่เหนียวเลยอะรสชาติเข้าเนื้อมาก นี่เป็น station เผาพวกทะเลเผาต่างๆ อยากจะทานพวกทะเลเผาอะไรก็สามารถสั่งกับเชฟได้จำนวนเท่าไหร่อยากกุ้งกี่ตัวกั้งกี่ตัวปลากี่ชิ้น สั่งได้เลยส่วนสเต็กนะครับ ที่นี่ก็มีสเต็กเนื้อสเต็กเนื้อแกะ สเต็กเนื้อวัว แล้วก็สเต็กหมูสามารถเลือกระดับความสุกได้ตามที่เราต้องการเลยสำหรับสเต็กเนื้อนะ ส่วนนี้เป็น station อาหารจีนก็จะมีพวกก๋วยจั๊บพวกก๋วยเตี๋ยวก็จะมีพวกก๋วยจั๊บใส่หมูกรอบอะไรต่างๆ แล้วก็มีพวกติ่มซำซึ่งติ่มซำเนี่ยมีหลากหลายมากๆ แล้วก็จะมีโซนอาหารไทยประเภท พวกผัดๆอย่างเช่นพวกผัดไทยอะไรต่างๆผัดซีอิ๊วอะไรก็มีนะ อันนี้ติ่มซำนะมีหลากหลายเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะผมจะหยิบให้ดูตัวอย่าง ซึ่งอาจจะ จริงๆก็มีเยอะกว่านี้มีพวกซาลาเปาเลยด้วยแต่ว่าในคลิปเนี่ยไม่ได้หยิบซาลาเปามาเพราะกลัวทานไม่หมดนะ ก็หยิบมาให้ดูนะ อันนี้ก็คือเป็นโซนพวกอาหารไทยก็จะมีส้มตำทานคู่กับไก่ทอด ไก่ทอดทอดมันแล้วก็กุ้งชุบแป้งทอดที่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆไปผสมกับหมูสับแล้วก็มาปั้นนะครับ แล้วก็ชุบแป้งทอดเนี่ยไว้ทานคู่กับส้มตำนะ อร่อยดีนะ ส่วนส้มตำที่นี่มีทั้งส้มตำไทย ส้มตำปูปลาร้าซึ่งความเผ็ดหรือรสชาติเนี่ยเราอยากได้รสชาติแนวไหน สามารถบอกเชฟได้เดี๋ยวเชฟก็จะปรุงมาให้ตามรสชาติที่เราต้องการเลย อันนี้เป็น station พวกขนมปังต่างๆ ไว้ทานกับพวกซุปนะ ที่นี่ก็จะมีซุป lobster ด้วยนะครับซุปกุ้ง lobster ให้ด้วยนะ ซึ่งก็ทานคู่กับพวกขนมปังต่างๆ ตามที่เราต้องการจะทานแบบว่าเป็นพวก sweet bun ก็มีนะก็นี่ก็จะเป็นขนมปัง roll bun นะขนมปังกลมๆแบบนี้เนาะ แล้วก็มีขนมปังกระเทียม แล้วก็จะเป็น station เดียวกับพวกขนมหวานต่างๆ ซึ่งขนมหวานเนี่ยเขามีทั้งขนมหวานที่เป็นแบบพวกยุโรปอย่างพวกเค้กอะไรต่างๆ แล้วก็ขนมหวานแบบไทยๆ พวกข้าวต้มมัดชิ้นกำลังพอดีคำ เป็นวุ้น เป็นขนมชั้น เป็นตะโก้ก็มีครบ อันนี้เป็นพานาคอสตาสตรอเบอรี่ซึ่งบอกได้เลยว่าพานาคอสตาเนี่ยอร่อยนะ ใส่สตรอเบอรี่สด ใส่กีวีสด โอ้ยอร่อยมากๆ อันนี้เป็นสาคูแคนตาลูปนะ รสชาติดี สาคูก็ไม่หวานเกินไป แล้วก็เป็นสาคูแท้ด้วย อันนี้เป็นเค้กผลไม้ต่างๆ เห็นไหมผลไม้ที่เขาใช้ก็จะเป็นผลไม้สดเลยนะ เรียกว่าอร่อย มีพายแบบต่างๆ เยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ยังมีผลไม้ตามฤดูกาลอีก ผมคิดว่าในราคาพันต้นๆเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆยิ่งซื้อผ่าน Hungry Hub แล้วเนี่ยเราได้soft drink เพิ่มอย่างที่ผมบอกไปก็คือได้โค้กได้ชเวฟได้สิงห์ยูสุเนี่ยมาเพิ่ม แล้วก็มีชากาแฟนะ แล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยเรียกว่าคุ้มมากๆเลย หรือจะจองผ่านกับโรงแรมก็ได้นะ ถ้าจองผ่านกับโรงแรมคือจะได้แค่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ คือจะไม่มีพวกอย่างอื่นให้นะ เป็นไม่มีพวก soft drink อย่างอื่นให้ อันนี้เป็นกุ้งเผาที่สั่งมาเลยจัดมาเลย 10 ตัวครับจานแรกมากันแบบตึงๆ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ผ่าหลังตรงกลางมาให้เพราะว่ากุ้งมันตัวเล็กเกินไปที่จะผ่าแล้วก็ย่างอะเนาะ อันนี้ก็เป็นพวกส้มตำก็ลองชิมทั้งสองอย่างแล้วก็รสชาตินัวๆใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ความเผ็ดหรือว่านัวขนาดไหนต้องบอกกับเชฟนะเขาจะได้ปรุงให้ถูกใจ ทอดมันต่างๆก็พอใช้ได้นะ ส่วนนี้ก็คือที่ผมชอบมากคือปูอลาสก้าแล้วก็กั้งเนี่ยแล้วก็ปูม้าเนี่ยคือแบบว่าสดจริงๆ เนื้อแบบว่า หวานฉ่ำเลยอ่ะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะนี่เป็นสเต็กซึ่งสเต็กเนี่ยสามารถเลือกความสุกได้เลยนะจะเอา rare medium rare อะไรเงี้ยสั่งกับเชฟได้หรือจะเอา well done ก็แล้วแต่เราตามความชอบนะเขาก็จัดจานมาให้แบบนี้เลยนะ ส่วนที่เป็นพวกซูชิที่ผมหยิบมาให้ดูก็คือที่เขาปรุงสำเร็จแล้วก็จะเป็นแซลมอน burn ใส่ไข่อิคุระหรือว่าไข่ปลาแซลมอนดองซีอิ๊วนั่นเอง พวกซาซิมิต่างๆเนี่ยดีเลยบอกให้เลยว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยโอเคเลยนะ อันนี้เป็นพวกชีสต่างๆนะครับเป็นพวกแนว cheese board ก็จัดมาให้ดูเนาะ แต่ปกติพวก blue cheese ที่เป็นชีสแข็งอะไรผมไม่ทานอยู่แล้วผมก็ทานแต่พวกชีสนิ่มแนวแนวแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดมีครบก็จะดีเนาะ เพราะเผื่อบางคนชอบก็จะได้แบบทานได้ครบๆเลยมาที่เดียวนี่คือพวกติ่มซำต่างๆอันนี้ก็หยิบมาแล้วก็เกือบ10อย่างแล้วนะจริงๆมีมากกว่านี้อย่างพวกซาลาเปาเลยยังไม่ได้หยิบมาเลยครับ อันนี้เป็น ยำหอยนางรมที่ผมบอกไปก็คือใช้ของนางรมตัวใหญ่ๆเมื่อกี้นี่แหละมายำแล้วก็ทำคล้ายๆพล่าแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปรสชาติก็นัวอร่อยดีนะตัวน้ำพริกเผาอ่ะเขาหอมอร่อยเลยอันนี้ซาซิมิเนี่ยเรียกว่าทานซ้ำไปหลายจานเลยเดี๋ยวให้ดูเนื้ออบด้วยนะ แต่เนื้ออบเขาก็จะแล่มาเป็นแผ่นบางๆทานคู่กับมันบดแล้วก็พวกซอสต่างมัสตาร์ดอะไรเงี้ยมีครบเลยเรียกว่ามาที่นี่นะไม่ผิดหวังในเรื่องของอาหารเลยครับ การเดินทางก็สะดวกมากๆเลยสามารถนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วรถไฟฟ้า BTS รถเมล์หรือว่ารถแท็กซี่อะไรก็ได้นะครับเพราะว่าจะมาจอดด้านหน้าห้างเสร็จแล้วเนี่ยเราเดินขึ้นมาบนชั้น 2 ของห้างเดินทะลุอาคารจอดรถของห้างเซ็นทรัลแล้วก็เข้าไปสู่โรงแรมนะครับแล้วเดินลงไปที่ชั้นล็อบบี้ของโรงแรมซึ่งอยู่ชั้น 1 ห้องอาหารเนี่ยจะอยู่ติดกับล็อบบี้ของโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลลาดพร้าวเลย สำหรับคลิปนี้คงจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดติดตามช่องเราไปด้วยจะได้ชมคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน